ลงไว้หมองนี้ดิ แบบทุลักทุเลเลยทางลงก็แคบแคบแคบพี่น้อง ถอยลงมา เอาบ่ลงนี่มันล่อขึ้นเรือนี่จะมีพนักงานเขาเจ้าจะขนขึ้นเรือ
น้ำกรองเลือด
เรืออยู่ฝั่งนี่
กรองฮอร์โมน
นี่เรือเพิ่นนี่พี่น้อง
ถ้ากลั่นกรองไม่ได้เยี่ยวมันเหลืองบ่อยๆ
แต่ว่าเขาเจ้าก็ขนมาคือกันล่ะเอามากองไว้เลยนี่
นั่งนานก็ไม่ได้ครับ
ทานก็มีพี่น้องตอกมัดเขาเขาเจ้าก็เอามาไว้จังซี่ล่ะ เฮาก็มากองไว้จังซี่ล่ะ เอามา70สอบพี่น้อง
ไตล้างหินปูนในกรวยไตขับปัสสาวะ
แต่ว่ามันก็
อักเสบได้ดี
คนมันช่วงเช้ามันคนหลายจักหน่อย
สามอย่างนี้ให้พ่อแม่พี่น้องเอา
คนงานเขาเจ้าก็บ่หลาย
ในหม้อทีเดียวเลยนะครับใส่ลงไปเลย ตักน้ำใส่2 ถึง 3 ขันครับต้มกินทุกวัน
นี่มาส่งว่ามันส่งง่ายๆบ่แม่นเด้อพี่น้องเด้อสู่ไปส่งอยู่เฮือนตามฟาร์มตามหยังบ่ได้เด้เพราะว่าอยู่นี่มันรถมันหลายผู้นั้นก็มาผู้นี้ก็มาแหม
รักษาดู
จักเพิ่นจักตัวบาดนี่ซิ่งกันลง เจ้าอย่าวางแฮงแล้วมันแตกเด้อเพราะว่ามันเป็นถุงพลาสติกแดงในนั่น อย่ามันแตกน้ำมันสิออก
3 ชุด 100 บาท ลองใช้
ค่อยๆค่อยๆเฮ็ดเอาอย่ามันแตก
จากสรรพคุณสมุนไพรไทยว่าให้คุณประโยชน์ในการรักษาได้ดีอย่างไร
อันนี้บักกล้วย
เนี่ยทั้งเจ็บทั้งแสบ
บักกล้วยก็เอามาพี่น้อง
หรือว่ากระเพาะ
พนักงานก็เล็กน้อย
บางคนเรามีกรดอยู่ในกระเพาะ
บ่ได้ไปโรงเรียนบ่
หมอมักจะ
เขาเจ้าก็มารับจ้าง
และก็แน่นท้องบ่อยๆ
มีแต่คนลาวเด้พี่น้องนี่มาแต่ลาวว่าซั่น
แน่นหน้าอก ขัดสันหลังหายใจไม่ค่อยสะดวก
เป็นท่าเรือท่าจุดผ่อนปลน
ไม่ค่อยสะดวกครับอืดท้องไม่หาย พูดว่ามีกรดอยู่ในกระเพาะอาหาร ลองซื้อเอายาสมุนไพรตัวนี้ไปใช้ดูครับ
ตอกพี่น้อง
แต่ว่าสมุนไพรชุดนี้นะครับจะเป็นชุดรวมครับ ท่านที่มีขับ
โต
ครับ
มาแต่ผ้าของ โอ้ยอยู่ปอใดล่ะ
ดูครับเงิน50 บาท
ปอ 4ล่ะคือบ่ได้ไปโรงเรียนหมอหรือไปอยู่
มากกว่านี้ครับตกที่เสียหายกว่านี้ครับ
ฮะ เมื่อยบ่ค่อยไป เขาจ้างมื้อละจักบาทนี่
พี่น้องไม่จนผมก็ไม่รวย
ฮะ
ผมไม่ได้
จักสิให้จักแล้วว่าเสร็จ
ให้พี่น้องทดลอง
แล้วแต่เพิ่นสิให้
พี่น้องก็จะรู้จักสรรพคุณดีนะครับ
บ่มีค่าแรงพี่น้องแล้วแต่เพิ่นสิให้ว่าซั่น
ไทยรักษาโรค
มีแต่เล็กน้อยเด้พี่น้องเขาเจ้ามาลากของมาขนของ
รถบักลาติ
โอ้ไม่แม่นคนละคันบ่
เราเป็นอยู่หลาย
คันแจกกล้วยมื้อเช้าอยู่ในวัดนั่นบ่
เป็นดวง
แม่นอยู่บ่อันที่มันตกลงกันโตบ่
ดวงลำ เป็นจมูกเขาเรียกว่าอะไรครับ
ไปขนขึ้นไป
เกี่ยวกับโรคภูมิแพ้
บ่จักราคาว่าจะให้จักบาทว่าซั่น
ต่างๆตอนนี้
แล้วล่ะ
บ่อย
บอกเรื่องว่าลำ
ในจมูกจมูกไหลหายใจไม่ค่อย
มาจัดการรถหมู่เจ้าบัดเบิดหน้าที่ข่อยได้เด้อบัด
ปวดหัวปวดจมูกเป็นประจำจาม
อีท้ายหามาของเขาขึ้นรอเขาอยู่ไสล่ะ
คนที่ว่าเป็นริดสีดวงจมูก
มันเป็นตลาดจุดผ่อนปลนพี่น้อง ทั้งอัน ธาตุพนม อยู่ฝั่งลาวฝั่งอันขามฝั่งลาวฝั่งคนนี่แหละ น้ำโขงนี่พี่น้อง คนเขาเจ้าเอาสินค้าขามาจากฝั่งลาว มาวางขาย ในฝั่งไทยนะพี่น้อง แต่ว่าคนหลายหลาย มื้อนี้ได้เอาของมาส่งอยู่ทางพี่ โอ้ มันหมักยีสต์มาส่งไปฝั่งลาว แต่ว่าเอามาลงไว้ท่าเรือนั่นล่ะพี่น้องแล้วเขาจะมาขนเอา ก็เลยพาพี่น้องมาเลาะเบิ่ง ตลาด ตลาดจุดผ่อนปลน นี่พี่น้อง
ได้ผมต้องการซื้อครับต่อไปนะครับ ติดต่อกับผมครับ นายสำรองสุภาวงศ์
ปลาครับ
บ้านโนนสว่าง
เป็นป่าพี่น้องเขาจะขายป่า ป่า ฟังนี้อีหยังอันนี้
ตัวใหญ่
กบ โอ้กบเหลืองๆเลย เออ
เออนั่นไงนั่นน่ะเออ
โลจักบาทเหรอเพิ่นขาย
80
โลละ80
ใช่ค่ะ
กบมาแต่ไสอันนี้
บ่รู้มาจากประเทศนอก
กบเมืองนอกบ่
ไม่ดอกประเทศไทยนี่แหละ
กบบ้านไทยเฮานี่ล่ะกบประเทศไทย มันเลี้ยงหุยๆดีเนาะ กบเลี้ยงนี่เนาะ
ใจของ
ฟังนี่ปลา บ่ มากินกบเลี้ยง
แต่ว่าข่อยน่ะ ถ้ากบเลี้ยงข่อยบ่กิน
บ่กินเอาคือมานำกันซั่นมานำกันผู้นึงกินกบเลี้ยง
สองพี่น้องแต่ว่าคนละรสชาติ
คนละรสชาติโอ้ผู้นึงกินกบเลี้ยงผู้นึงบ่กินกบเลี้ยง เจ้าข้ามมาแต่ฝากเพิ่นบอก
บ่เขามาแต่คน
เอ้าทั้งคน
ค่ะ
บ้านไหน
ผ้าขาวค่ะ
ผ้าขาวไปกับคนบางคน
ผ้าขาวเมืองไทยค่ะ
โอ้คุณจักยอดผ้าขาวบางไทยไปคนบางคนบ้านทาราช
สีธาตุจำปาเนี่ย
บ้านทาราชบ้านเรือบ้านทาราชฟังแดง
มันจะตลาดอันทั้งว่าดอนบ่
เออนี่ล่ะพังคน
ไก่เนี่ยมันจะมาขาย
ไปมาส่งของเขาเจ้าส่งไปล่าคนละ
เท่าไหร่
เลี้ยงอุยหุย นี่พี่น้อง
เป็นโรคจิตชนิดหนึ่งเลยนี่คนมากินข่อยย่าน
เนาะด้านที่
คนละสไตล์เลยสองพี่น้องเลย
เนาะสองพี่น้องมึงเจ้ามาอย่างบัน
ก็มาซื้อนี่โดยเฉพาะแล้วค่ะ
โอ้ มันถือกบ่ของมันยามมือจังซี่ โอ้มาซื้อไก่ไปมันคุ้มค่ารถอยู่บ่หรือเฮามาเองมาซื้อหลายบ่
มาเองบ่มาหมู่คนจะมาเที่ยวมา
โอ้มาเที่ยวนำเพื่อโอกาสมาเที่ยวนำ ฟังนี่
ท่านมาดูกันได้ครับมาดูกันใกล้ๆมีเอาไว้พกติดเนื้อ
นี่ข้าคนไทยนี่แหละพี่น้อง
เสน่ห์ดีครับมีแต่คนชอบมีแต่คนรักเจรจาสมหวังครับท่าน เชื่อมั่นศรัทธา
คือตลาดบ้านเฮาแหละพี่น้องแต่ว่ามัน
ตัวครับเป็นมหา
ฟังนี่กล้วยพี่น้องมีแต่กล้วยอย่างเดียว
เอาอย่างมาผ่าไว้นะ
กล้วยมีแต่หวีใหญ่ๆ เพิ่นขายหวีจักบาทแล้วนะ หวีละเศร้า โอ้หวีละเศร้านี่พี่น้อง หวีละ20 20
งามแม่ยายแม่ปลาได้กันปลาสีใดนี่
ฟังนี่กล้วย มาฟังนี่ผัดหน่อไม้บาทนี่ เอา
จ้าโล30แม่
บอกหอยขี้กระต่ายบอกหอยปังหรือหอยหยัง
จ้ากระต่าย
หอยขี้กระต่าย โลจักบาทเหรอยาย ฮะ10 บาท
60
โอ้โห หอยขี้กระต่ายก็มีได้พี่น้อง อันนี้มัน เฮ็ดกระด้าง โลละ60เพิ่นว่า
มันนะเอ้ยมันนะนั่นเลยจะได้อยู่
แม่หยังอันนี้ แม่แข้งบ่ฮัดแม่แข้งหรือแม่หยัง
แม่แข้ง แข้ง 130
นี่ 130ต่อโลนึงบ่
แม่นี่โลนึงไอ้
โอ้130น้องก็มี น้องหยังล่ะ
น้องงัวน้องนอกเด้อไอ้เด้อ
น้องนอก โอ้ นอกมาแต่นอกน้องงัวมาแต่นอกเพิ่นว่า
ไม่ใช่หยังอันนั้น อันนี้มันเป็นลูกตอแล้วก็เป็นตั๊กแตนเด็ดถอดปีกแม่
โอ้
โดย
มาแต่นอกบ่ได้เนาะ
มาแต่นอกเบิด
โอ้เจ้าของนอกพี่น้อง
โอ้น้องนอกของเข้าใจ
450
450จักโลหรือเป็นน้องเลย โอ้
ทั้งหมดกิโลครึ่ง
กิโลครึ่ง
300
โลละ300เพิ่นว่าน้องนอกเด้อพี่น้องเด้อ มักทั่ว ทั่วดินทั่วดินทั่วดินแม่นหยังอันนี้
อันนี้โลนึงอันนี้
เขาเอิ้นหยังอันนี้ยาย
นี่เกาลัดจ้ะ
เกาลัด นะดิบดิบเด้เนาะ
ดิบแล้ว
โลจักบาทละยาย
โล60 บาท
60นี่พี่น้องเกาลัด โลละ60% เขาเจ้า แนวขายเขาเจ้าก็ หลายแบบหลายอย่างพี่น้อง
แม่เอาข้าวหา
มา แม่ค้ามาแต่นอก เพิ่นว่า เกาลัด ตลาดอยู่จุดผ่อนปลนอยู่อันนี้นะพี่น้องอยู่อันธาตุพนมนี่นะ จุดผ่อนปลน พระเจ้าข้ามมาสินค้ามาตั้งแต่เมืองนอก มาแต่ลาวพี่น้องเพิ่นข้ามมาขายทั้งฝั่งไทยไทยก็มีล่ะเทิงห้อยเทิงอัน แม่ค้า ไทยแม่ค้าลาวล่ะปนกันอยู่ มากหยังอันนี้ มากหยังล่ะเขียวๆนั่น คุณยายมากหยังเขียวๆนั่น มากหยังซื้อมัน โลกระโดโลจักบาทล่ะ โลกระโดเพิ่นว่าพี่น้อง โอ้
เออผู้เอาเมื่ออยู่30
นะเข้ามา ผู้เฒ่าก็มา ตลาดยาวเลยพี่น้อง อันนี้เป็นท่าลงเพิ่นลงขึ้นเที่ยวขึ้นเที่ยวลงอยู่นี่พี่น้อง จุดเพิ่นส่งของกันมองนี่ล่ะ ท่าขึ้นท่าลง นี่ พระเจ้าก็เที่ยวขึ้นเที่ยวลงอยู่แถวนี่ยังพี่น้อง ได้ของมาเขาเจ้าก็เอามาส่งกัน ขึ้นลงอยู่แถวนี่แหละ ทางเขาเจ้า ก็มาขึ้นลงกันส่งของกันอยู่หมองนี่แหละพี่น้องคุณท่าเรืออยู่พุ่น ทางใต้พุ่น จุดผ่อนปลน ธาตุพนม มาเลาะเบิ่ง แม่ค้า เพิ่งแม่ค้าไทยแม่ค้า คนลาวพี่น้องเพิ่นมาขายทั้งปี ผมก็เพิ่งมาเที่ยแรกได้พี่น้อง บักหอยหอยขี่กระต่าย
มาจากไหนาขึ้นมาจับใส่ต้นไม้
อ๋อขี่กระต่ายอันนี้พี่น้องกุ้งก็มี
โอ้โห นะ บอกแม่ขายนะ
เราจะได้เป็นโล
ได้กำไร10 บาท
โอ้ยหนังก็มีพี่น้อง
กำไร โลนึง10 บาทหนึ่งขายออกฮะร้อยเดียวจ้า100 บาท
จิโปม
ไม่ใช่โตเนี่ย
ถุงละ100
ค่ะ62ตัว
มักบกก็มีพี่น้อง
เอาโลดจ้า
มาหาพี่ซะก่อน หอยกะโลละ40% โอ้กระปูก็มีบัด โลเจ้าบาทละได้กระปูนั่น170ปูมาแต่นอกคุณบ่ เขียดก็มีพี่น้องมักหอย ฮะ ขุดเอาบ่บ่ได้เลี้ยงบ่โอ้ไปค้นเอา มันอยู่ในไม้หน้าบ่
อันนี้หอยกิโลไหน
หอยเด้บาทนี่20 บาท
โลซาบ่
โอ้ฟังนี่นอกน้อง เป็นน่องพี่น้อง มีเบิดทุกอย่าง
ได้บ่กินยังนะบ่ วุ้น10 บาทถ้าคู่
ผักตังยาก็มี
อันยังซอยมาแล้วแม่ซอยเนี่ย
ตลาดเขาเจ้า เปิดเป็นตลาดจุดผ่อนปลนพี่น้อง แม่ค้าทั้งลาวเพิ่นก็ขามมาขายทั้งเฮาพี่ นี่เบิดทุกอย่าง
มันแจ้งจ้าโลละ60จ้าคุณมาใหม่ๆเลย
โอ้มันแซงก็มีเนาะ
มีจ้า
มันแซงพี่น้อง ทั้งนี้ปลารส
โลตะบา
โอ้ โลจักบาทละปลารส โลละ200
เอาลอตเตอรี่ไปขึ้นให้แม่แน่
หรือว่าโลละ200ว่าซั่นพี่น้อง ตลาดยาวยาวยาวพี่น้อง นี่เบิดสุอยาง ผึ่งก็มีพี่น้อง น้ำผึ่งก็มีผึ่งก็มี ฟังนี่มะขาม
คือเจ้าอยู่นั่นเสือลายแดง คือเจ้า คือหมักพริก
คนหลาย แม่นเบิดพี่น้องเขานี่ เจ้า ปล่อยไปได้พี่น้องไปไว้บ่ได้เด้ ฮะ รอเบิ่งบรรยากาศ ตลาดจุดผ่อนปลน ทั้งอัน นครพนม ธาตุพนมพี่น้อง ธาตุน้องยังล่ะ
อันนี้น้องควายจ้ะ
เท่าไหร่ล่ะราคามัน
320
โอ้320โลละบ่
ขายเล่โลละ
โอ้ขายเล่แล้ว เพิ่นว่าเล่แล้วว่าซั่น320น้องนอกบ่โอ้น้องนอกเพิ่นว่า <laughs> ฟัง3มื้อนี่ก็จักสิทั่วบ่ทั่ว เอาเบิ่งบรรยากาศเอาเด้อพี่น้องเด้อ ส่วนมากนี่เกาลัดนี่อยากหลายพี่น้องกับบักถั่วดินนี่หลาย ฮะ เป็นอาหารเป็นอัน สินค้า ทางเกษตรพี่น้อง ทางนี้ปลา กด แม่นปลากดบ่ล่ะเนาะ โลจักบาทปลากด180เพิ่นว่าพี่น้อง ปลาหยังอันปลาบึก โอ้มันอยู่ใกล้โขงเลยมีปลาบึกพี่น้อง โลจักบาทละปลาบึก โลร้อยเนาะ คั่วให้เรียบร้อยพี่น้องโลละร้อย ว่าเป็นกิโลพุ่นเด้ว่าซั่นบ่ได้สุดง่ายเด้ว่าซั่น มันยาวพี่น้อง เลาะฝั่งโขงนี่เขาเจ้าเฮ็ดบันไดไว้ แม่ค้าแม่ขายเพิ่นก็มาขายตามอันนี้ล่ะ เพิ่นว่ายาวเป็นกิโลว่าซั่นเพิ่นว่า ฮะค่อยไปเด้อพี่น้อง ฮะ บ่ได้สอได้สอบได้ถามเด้อพี่น้องเพราะว่ามันหลาย มาทางเทิงพี่บัด ฮะ เพิ่นว่ายาวเป็นกิโลพุ่นเด้หันสิย่างให้ทั่วบ่ทั่วพี่น้อง
มันแซ่บกว่าผักขี้เหล็กผักขี้เหล็กมันมีขึ้นมีขมผักนี่บ่ขึ้น อ้อมจะก็มีแซ่บ เป็นสั้
นเป็นสั้นอยู่ว่ามันหน่อยเด้พี่น้องเป็นตักเป็น สั้นทางย่างด้านนี้ ก็เป็นสามสั้นพุ่นแต่เพียงเป็นทางนี้ฝั่งทางนี้เป็นทางพี่น้อง ฮะ เพิ่นว่ายาวเป็นกิโลว่าซั่น อันสิย่างให้มัน
สองอย่างบ่คะ
มันทั่วนี่มันบ่ทั่วเด้พี่น้อง ฮะ